สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ nuplechannel นะคะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ คลิปนี้เรามาดูพลังงานความรักให้กับชาวธาตุดินกันบ้างค่ะ ได้แก่คนที่เกิดราศีพฤษภกันแล้วก็มกรนะคะ ประจำวันที่ 16-31 สิงหาคม 64 ค่ะ มาดูกันว่าครึ่งเดือนหลังของสิงหาคมเนี่ยความรักของคุณจะเป็นยังไงเนาะ ก่อนอื่นขอต้อนรับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่เกิดหรือว่าลัคนาเนี่ยจะไม่ตรงกับของไทย เพราะฉะนั้นให้เช็ควันที่ดูก่อนหรือว่าราศีของคุณดูก่อนเนอะหลายๆคนอาจจะรู้ของตัวเองเป็นแบบไทยมาเนอะพอมาดูช่องเปิ้ลอาจจะสับสนว่าเอ้ยมันอาจจะตรงหรือไม่ตรง เพราะฉะนั้นเช็คดูก่อน ใครยังไม่ทราบลัคนาตัวเอง หรือว่าไม่แน่ใจว่าลัคนาที่รู้เนี่ยเป็นแบบไทยหรือสากลตามลิงก์ไปเช็คอีกรอบนึงก่อนนะคะ จะได้ดูได้แบบแม่นยำแล้วก็ตรงกับช่องของเรามากขึ้น ส่วนใครจะดูตามช่วงวันเกิดหรือดาวอาทิตย์ก็สามารถทำได้ค่ะ ที่ใต้คลิปเปิ้ลจะระบุวันที่เกิดคร่าวๆนะของแบบสากลไว้นะคะสำหรับคนที่เกิดธาตุดินเนอะพฤษภกันย์มกรไว้ ถ้าเกิดคุณเกิดในช่วงเวลานี้หรือว่าลัคนานี้นะ คุณสามารถดูได้เลย คลิปนี้นะคะเป็นการดูให้กับคนหมู่มากเนอะเพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรที่กว้างๆมากอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะเราลองดูก่อนค่ะ ว่าเอ้ยถ้าเกิดคุณฟังไปแล้วตรงกับสถานการณ์ของคุณ คุณก็เอาแนวทางไปปรับใช้เนาะแต่ถ้าฟังแล้วไม่ตรงนะก็ทิ้งไว้ค่ะไม่ต้องซีเรียสแล้วลองไปดูราศีธาตุอื่น เพราะว่าคนเราเนี่ยเรามีพลังงานธาตุหลายธาตุใช่ไหมคะบางทีครั้งนี้อาจจะไปจับโดนลัคนาของคุณก็ได้ดาวอาทิตย์ก็ได้ดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณฟังแล้วไม่ตรง คุณก็ปล่อยไว้แล้วลองไปฟังธาตุอื่นดูก็ได้นะคะ วิธีการง่ายๆเลยที่สุดเลยสำหรับการดูช่องของเปิ้ลคือ ฟังดูว่าสถานการณ์ใกล้เคียงกับตัวคุณไหมถ้าเกิดว่ามันใกล้เคียงคุณเอาแนวทางไปปรับใช้ได้ แต่ถ้าฟังแล้วไม่ใช่คุณก็ทิ้งไว้แล้วไปดูคลิปอื่นแทน เท่านั้นเองไม่ต้องซีเรียสนะ ส่วนใครที่มีเรื่องต้องตัดสินใจจริงจังแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ จะดูกับหมอดูท่านไหนก็ได้ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวคือการเจาะจงดวงชะตาของคุณ คลิปแบบนี้เป็นอะไรที่กว้างมากๆเนอะคนราศีธาตุดินคือเยอะมาก เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นดวงของคุณหรือไม่ใช่ก็ได้ ถ้าเราเอาดวงภาพรวมแบบนี้ไปตัดสินใจอะไรจริงจังแล้ว ผิดพลาดหรือว่าเสียใจภายหลังเปิ้ลก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้น เราก็เลยเน้นย้ำว่าแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวก็แล้วกันนะคะ ช่องของเรามีความรักแบ่งเป็น3สถานะเนอะคนโสดคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจน เหมือนกันถ้าเราไม่แน่ใจว่าสถานะเราเนี่ยเรียกว่าอะไรเรียกว่าโสดอยู่ไหมหรือว่าเรียกว่ามีคนคุยหรือว่าเรียกว่ามีคู่ คุณสามารถดูทั้ง3ส่วนเลยนะ ประกอบกันแล้วถ้าเกิดคุณตรงกับพลังงานส่วนไหนคุณนำแนวทางไปปรับใช้ได้เลยอะมาเข้าเรื่องค่ะ ความรักของคนธาตุดินนะเหมือนเดิมค่ะก่อนอื่นเราจะต้องเริ่มต้นกันด้วย พลังงานภาพรวมเนอะเราใช้ญาณโลกสมบูรณ์มาดูว่าคนทุกสถานะเลยที่คุณเป็นคนธาตุดินเนี่ยในช่วง 16-31 สิงหาคมเนี่ยพลังงานรวมๆของพวกคุณน่ะเป็นยังไงบ้างไพ่ญาณโลกขึ้นมาว่าเลขอาถรรพ์มันมีเลข3เห็นไหมมี3คนอยู่ตรงนี้เปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์มันอาจจะมีความวุ่นวายนะอาจจะมีคนหลายคนอยู่ในความสัมพันธ์หรือมีปัจจัย ที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้ถ้าไม่ได้มีบุคคลที่3หรือว่า มีเขาเลยนะถ้าไม่ได้มีแบบเขาเลยนะรักเรา 2-3 คนหรือว่าบุคคลที่3ที่เกี่ยวข้องเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะหรือสถานการณ์ที่3อะไรแบบนี้เนาะที่เป็นปัจจัยในการที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีอุปสรรคปัญหาเนี่ยเปิ้ลก็คิดว่าบางทีมันเป็นแค่ความหึงหวงของเราก็ได้เหมือนเราเหมือนแบบไปหึงหรือว่าเรารู้สึกเหมือนอารมณ์ฉุนเฉียวหรือว่าแบบน้อยใจงอนอะไรแบบนี้เนื่องจากเหตุการณ์ หรือบุคคลที่3แบบนี้ก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราเอาไปลิงก์ดูนะว่ามันตรงกับตัวคุณในสถานะมากน้อยแค่ไหนแบบไหนบ้างนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดก่อนเลยไพ่ที่ขึ้นมานะคะ4ดาบค่ะ7ไม้นะJustice ค่ะ Temperance นะคะอัศวินไม้และใต้สำรับเป็นอัศวินด้วยดูแล้วเนี่ยมีหลายๆคนเปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะหันหลังหรือพักเบรกให้กับความรักมานะเนี่ยมันมีอัศวินถือถ้วยหันหลังไปใช่ไหมเปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าโอเคมันเหนื่อยยากจังเลยตอนนี้ฉันอาจจะรู้สึกโอเคความสัมพันธ์มันพักเบรกแล้วถามว่าคุณอะพยายามจะไปเหมือนเขาเลยนะไปยื้ออะไรไหมเปิ้ลคิดว่าคุณพอละสำหรับคนที่มีปัญหานะเปิ้ลคิดว่าคุณพอละคุณอยากจะพักมากกว่าคุณอะพยายามต่อสู้กับตัวเองว่าจะไม่ไปง้อหรือไม่ไปตามตื้อละเพราะว่าเราเหนื่อยเกินไปแล้วเราอยากจะหยุดพักถ้าเกิดเขาไม่ทักมาเราก็จะไม่ทักไปแล้วเพราะว่าคุณเริ่มมองเห็นว่าเฮ้ยฉันต้องเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองเนาะมันมี justice ขึ้นมาเปิ้ลคิดว่าคุณอะพยายามอยู่นิ่งๆกับตัวเองแล้วก็เหมือนถึงแม้ว่าอารมณ์จะแปรปรวนคิดถึงหรือใดๆนะเปิ้ลคิดว่าคุณอยากจะอยู่กับตัวเองพยายามจะเหมือนฮีลตัวเองแล้วก็เหมือนสมดุลอารมณ์อะเนี่ยไพ่ Temperance เป็นไพ่ของการสมดุลอารมณ์นะไม่ให้มากไปหรือน้อยไปแล้วก็อยู่กับตัวเองแล้วก็เอ้ยถ้าเกิดทำแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมกับตัวเองคุณจะไม่ทำแล้วอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้น เปิ้ลคิดว่ามีโอกาสสูงมากเลยที่คุณอ่ะจะนิ่งๆกับความสัมพันธ์ถ้าเกิดคุณมีความสัมพันธ์ที่มีปัญหาและพักเบรกไปนะคุณจะอยู่เฉยๆในช่วง15วันนี้ คิดทบทวนแล้วก็ สมดุลอารมณ์ของเราเองแบบนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความรักเลยก็ได้นะไม่ได้มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเลยเปิ้ลคิดว่าเนี่ยคุณหันหลังให้กับถ้วยใช่ไหมแล้วคุณก็เหมือนเอาเวลาไปเหมือนแบบโอ๊ยแค่งานก็วุ่นวายมากแล้วค่ะมันมีอะไรต้องทำเยอะแยะบางคนเหมือนกำลังหางานอยู่หรือไม่ก็ต้องต่อสู้ในเรื่องหน้าที่การงานเนาะบางคนมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือต้องทำอะไรไม่รู้หยิบจับอะไรเยอะแยะไปหมดเลยในเรื่องเกี่ยวกับการงานก็ได้คุณก็เลยเหมือนแบบอะ ความรักพักไว้ก่อนไม่ว่ามันจะมีปัญหาหรือว่ามันยังไม่ได้มีความรักเข้ามานะแล้วเราไปโฟกัสในเรื่องการงานต่อสู้แล้วก็ปรับสมดุลในเรื่องการงานอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วถ้าเกิดว่ามันนิ่งแล้วเราค่อยมาสนใจในเรื่องความรักอะไรแบบนี้นะคะส่วนถ้าเกิดใครไม่ได้โฟกัสเรื่องการงานเนอะเราสนใจในเรื่องความรักถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องการพักเบรกเป็นไปได้ว่าคุณจะมีคนเข้ามาหลังจากที่คุณพักเบรกในเรื่องความรักความสัมพันธ์มานานนะหลายๆคนบางคนอาจจะเหมือนแบบหยุดในเรื่องความรักความสัมพันธ์มานานก็ได้อยู่ๆก็จะมีคนเข้ามาค่ะมีอัศวินไม้เข้ามาจีบคุณนะมันคิดว่ามันจะเป็นการจีบแบบเห็นชัดเจนเลยไม่ต้องเดาเลยว่าเอ้ยอันนี้มันคือการจีบอาจจะพบเจอจากหน้าที่การงานก็ได้เป็นข้าราชการก็ได้หรือจากการติดต่อ เกี่ยวกับการงานอะไรเงี้ยเป็นชาวต่างชาติก็ได้ออนไลน์ก็ได้ค่ะเนี่ยมี Temperance นะและอัศวินมาเป็นไพ่ของการที่เราพบเจอชาวต่างชาติการทำงานเดินทางแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราบอกเอ้ยแต่ว่าล็อกดาวน์เราไม่ได้ไปไหนเลยเป็นไปได้ค่ะคุณอาจจะต้องติดต่อในเรื่องการงานนะแล้วก็ผ่านทางโซเชียลมีเดียแบบนี้ก็ได้ค่ะเราก็เหมือนแบบได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆเนอะเขาก็จะเหมือนเข้ามารุกจีบคุณเร็วพอสมควรแต่ก็ต้องบอกว่าคุณก็จะมีกำแพงแหละเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเราเพิ่งผ่านความรักความผิดหวังมาเนาะพอมีคนเข้ามาคุณก็จะแบบเอ้ยตั้งกำแพงไว้นิดนึงก่อนไม่แน่ใจว่าเขาจะมาจริงใจแค่ไหนก็ต้องบอกว่าดีแล้วที่ทำอย่างนั้นนะเพราะว่าอัศวินไม้อะเป็นไพ่ของการที่เหมือนความสัมพันธ์เขาเลยนะความรักหรือความชอบมันยังไม่ได้เสถียรนะเหมือนเป็นคนที่แบบถ้าชอบก็ลุกจีบเลยแล้วถ้าไม่ใช่เดี๋ยวก็ไปเลยมันเหมือนยังไม่ได้มีความรักที่แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดและมีคนเข้ามาคุณอยากจะเปิดโอกาสได้แต่มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะค่อยๆเรียนรู้กันไปยิ่งถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติอยู่ไกลกันอะไรแบบเนี้ยมันก็คือต้องค่อยๆเรียนรู้บางทีอ่ะชาวต่างชาติหรือคนคุยของคุณอ่ะเป็นคนต่างชาติเนาะเหมือนก่อนหน้านี้เรามีคนคุยอยู่แล้วแล้วพักเบรกไปมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าแยกย้ายกันไปทำงานก็ได้ ถ้าเกิดไม่ได้มีปัญหากันเอง2คนนะก็คือต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำงานมีเรื่องต้องจัดการอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นการพักเบรกความสัมพันธ์เพราะว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณมันอาจจะเป็นแค่คนคุยเพิ่งเริ่มคุยกันอยู่แล้วก็เลยยังไม่ได้เป็นแฟนกันเอาเวลาไปทำอย่างอื่นก่อนความสัมพันธ์ก็เลยหยุดนิ่งกันไปในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่ามันหยุดนิ่งไปตั้งนานแล้วก็มีโอกาสที่จะมีการติดต่อกลับมาได้เพราะฉะนั้นมันมีได้หลายเคสถ้าคุยกันอยู่ก็มีแนวโน้มว่าคุณจะหยุดคุยแล้วคุณก็หันมาทำอะไรที่แบบเพื่อตัวเองอะเนาะมากขึ้นในไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองคือจะไม่ไปตามตื้อตามงอแล้วก็เหนื่อยแล้วอะไรแบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดใครพักเบรกกันไปนานละแล้วเราเหมือนหันมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นแล้วอยู่ๆคนคนนั้นก็อาจจะมีแนวโน้มกลับมาก็ได้ถ้าไม่ได้เป็นคนเก่ากลับมาพูดคุยกับมาสานสัมพันธ์ใหม่ก็อาจจะเป็นคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้ป้าก็ต้องบอกว่าถ้าพักเบรกแล้วคุณไปโฟกัสในเรื่องการงานก็ดีแต่ถ้ามีคนเข้ามาคุยคุณก็ยังไม่ต้องซีเรียสมากค่อยเป็นค่อยไปก็ค่อยคุยนะคะต่อมา Romance Angel ค่ะขึ้นมาว่า you deserve love นะก็ release your ex เนี่ยค่ะ you deserve love นะหมายความว่าคุณน่ะน่ารักนะคุณเหมาะสมคู่ควรกับการมีความรักบางทีอ่ะเราผิดหวังในเรื่องความรักมาหรือเราพักเบรกความรักไปใช่ไหมแล้วเราเหมือนแบบไม่เอาละความรักเหนื่อยเหลือเกินอะไรเงี้ยทำไมความรักมันไม่เคยพอดีเลยก็ต้องบอกว่าจริงๆคุณน่ารักนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหันมาดูแลตัวเองเห็นไหมเขาบอกเลยว่าคุณน่ารักพอเนี่ยแล้วมันก็จะมีคนเข้ามาถึงแม้ว่าจะมีคนหันหลังให้คุณไปนะแต่ก็จะมีคนหันหน้าเข้ามาหาคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นของเก่าไปแล้วแล้วก็เปลี่ยนคนใหม่เข้ามาได้ release your ex ค่ะคุณลืมอดีตไปได้เลยถ้าเกิดมันเป็นความรักที่มัน toxic ที่มันไม่ดีนะก็ปล่อยไปแล้วคุณเดินหน้ากับตัวเองเปิ้ลเชื่อว่าพอคุณ release สิ่งที่ไม่ดีออกจากพลังงานเก่าๆของคุณไปได้นะคุณปลดปล่อยว่าโอเคฉันจะกลับมาดูแลตัวเองกลับมารักตัวเองละมันจะมีคนเห็นแล้วก็เข้ามาในความสัมพันธ์ได้ชัดเจนมากเนาะ เนี่ยความรักของคุณอะที่ผ่านมาที่มันมีปัญหากันไปอาจจะมีแบบคุณไปเจอคนที่เขามีแฟนมีคู่แล้วหรือว่าเขาเป็นคนลั้นลาเหมือนคุยหลายคนก็ได้เห็นไหมมันมีไพ่ความหลายคนมันเลยทำให้คุณเหนื่อยเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาใหม่อะมันคิดว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆดูนะถ้าเกิดว่าคนเข้ามาใหม่ก็ยังคุยเล่นๆหรือว่ามีแฟนแล้วอะไรเงี้ยต้องค่อยๆดูเพราะว่าอัศวินไม้อะก็เป็นคนที่แบบเหมือนใจร้อนเหมือนกันถ้าเกิดเข้ามาแล้วเหมือนใจร้อนเราอาจจะต้องช้าๆเพื่อดูว่าเขามีแฟนหรือยังเขาจริงใจกับเราหรือเปล่าเขาคุยกับหลายคนหรือเปล่าซึ่งขณะที่เขามาจีบคุณเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ได้มีแฟนนะเปิ้ลก็คิดว่าเหมือนโยนหินถามทางอะคือเขาอาจจะคุยหลายคนเอาไว้ก็ได้แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปพอเหมือนคุยแล้วเริ่มคลิกเริ่มใช่มันอาจจะเหลือแค่คุยกันแค่2คนอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นช่วงแรกสำหรับคนโสดน่ะอย่าเพิ่ง take serious เปิ้ลคิดว่ามันอาจจะเป็นการคุยกับคนหลายๆคนแบบนี้ก็ได้นะคะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีคนคุยแต่ว่าไม่มีสถานะเนาะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ Strength นะคะเด็กถือถ้วยค่ะ6ถ้วยนะ9เหรียญค่ะ Hierophant นะแล้วใต้สำรับเป็น Hangman ก็ต้องบอกนะพอมี9เหรียญขึ้นมาแล้วมี Hierophant นะความสัมพันธ์ของคุณนะกับคนคนนี้ที่คุณคุยอยู่มันยังมีความมั่นคงอยู่มันยังไปได้เรื่อยๆมันยังต้องใช้ความอดทนแต่มันยังไม่ได้พัฒนาเนาะเพราะมันมี Hangman คือไม่ว่าปัญหาของคุณนะมันจะมีเรื่องอะไรมันมี Strength เนาะแปลว่า ความสัมพันธ์ของคุณนะก็มีอุปสรรคปัญหาแหละมันอาจจะด้วยอายุก็ได้นะมันมี6ถ้วยกับเด็กถือถ้วยแปลว่าอาจจะอายุต่างกันก็ได้ค่ะมีปัญหาในเรื่องของ commitment ก็ได้แล้วมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์คุณพัฒนายังไม่ค่อยได้หรือยังไม่ราบรื่นติดๆขัดๆอะไรแบบนี้เนาะมันก็ทำให้คนยังโสดอยู่คุณอาจจะยังต้องลั้นลาแบบเป็นคนโสดอยู่ยังไม่ได้สามารถมีสถานะขอให้คุณอดทนถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่จริงใจและพัฒนาได้แล้วเรารู้สึกว่าเป็นคนที่เหมือนไว้เนื้อเชื่อใจได้ความรักมันมีเนาะมันมี6ถ้วยกับเด็กถือถ้วยแปลว่ามันจะสามารถสานสัมพันธ์จนมั่นคงได้นะเป็น Hierophant ได้แต่ต้องช้ามากๆแปลว่าเราต้องแก้ไขอุปสรรคปัญหาก่อนถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้อายุต่างกันอ่ะมันจะต้องปรับจูนถูกไหมถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมี commitment ก็จะต้องรอไปทำอะไรให้มันถูกต้องก่อนถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันเป็นคาราคาซัง เป็นรักเราสองสามคนแบบเนี้ยมันก็จะยังพัฒนาไม่ได้นะคุณก็อาจจะยังต้องโสดอยู่แล้วก็ต้องใช้ความอดทนมากอยู่นะเพราะว่า Hangman ก็ต้องบอกว่าในช่วง 16-31 สิงหาคมอ่ะยังไม่ได้เป็นจังหวะที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรจริงจังมันจะเนิบๆไปเรื่อยๆขอแค่คุณมีความสุขกับตัวเองค่ะคุณอย่าไปซีเรียสมากเนาะเนี่ย9เหรียญเป็นไพ่ของการที่คุณมีความสุขกับตัวเองคุณอย่าเอาตัวเองไปผูกไว้กับเขาอย่าเอาตัวเองไปผูกไว้กับความรักคุณก็จะมีความสุขกับตัวเองได้นะคะ Romance Angel ค่ะขึ้นมาว่า True Love แล้วก็ Past Life Relationship ถ้าความรักครั้งนี้มันเป็นความรักจริงๆเนาะแล้วเป็น past life คุณจะรู้สึกผูกพันกับเขามากเลย6ถ้วยอ่ะมันเป็นไพ่ของการที่เป็น past life relationship ก็ได้หรือเป็นคนรักเก่ากลับมาก็ได้ถูกไหมยกเว้นนอกจากที่จะบอกว่าเป็นรักต่างวัยเนาะคืออาจจะเป็นคนเก่าๆอยู่ๆก็หวนกลับมาเหมือนสานสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะแล้วมันก็โอเคมันอาจจะไม่ได้พอดีกันหรือก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีปัญหากันไปแล้วเลิกรากันไปแล้วกลับมาใหม่หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนเก่าๆที่คุณเคยรู้จักอยู่ๆกลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่ก็ได้คือถ้าเกิดว่ารักครั้งนี้มันมีกรรมผูกพันหรือมีบุญสัมพันธ์กันนะก็ต้องบอกว่า มันมีโอกาสที่จะพัฒนาได้นะแล้วก็คุณจะรู้สึกคุ้นเคยกับคนคนนี้มากๆจะรู้สึกผูกพันอะไรแบบนี้มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่นะแต่คุณต้องมีสตินะรู้ตัวด้วยว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เขามีคู่มีพันธภาระแล้วหรือเปล่าเขาจะไป แก้ไขปัญหาของเขาหรือเปล่าถ้าเกิดเขามีพันธภาระแล้วเขาไม่ได้แก้อะไรเราอาจจะรู้สึกแค่ผูกพันกับเขาเพราะว่าเราอาจจะเคยเจอกันมาก่อนแบบนี้เนอะความรักที่แท้จริงอะ true love คือคุณจะต้องรักแบบไม่ครอบครองความรักที่แท้จริงคือการที่ไม่ได้อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรแบบนี้เนอะคือความรักคือความหวังดีให้ความแบบเสียสละอะไรแบบนี้ก็ได้คุณอาจจะได้เรียนรู้จากคนคนนี้ค่ะว่าความรักแท้จริงๆมันคืออะไรถ้าเกิดคุณสองคนเคยมีความผูกพันกันมาก่อนเนอะแต่ถ้าความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้มีความหวังดีให้กันมันมีแต่ความ toxic มันมีแต่ความทุกข์อะไรแบบเนี้ยเปิ้ลก็คิดว่าอาจจะไม่ใช่ความรักที่เป็น true love เนอะคุณอาจจะต้องได้เรียนรู้จากคนคนนี้ว่า true love คืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะขอให้อดทนไปก่อนอุปสรรคยังมีค่ะแต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยให้มันรอผ่านช่วงสิงหาคมไปก่อนนะอะไรอะไรมันอาจจะดีขึ้นนะคะต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะมีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วก็ได้ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ1เหรียญค่ะ The World ค่ะ Queen ถือถ้วยนะ9ถ้วยค่ะ2ไม้แล้วใต้สำรับเป็น9เหรียญก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์นะค่อนข้างดีนะถ้ามันเพิ่งเริ่มต้นหมายความว่าเพิ่งเป็นแฟนกันหรือว่า คบกันมาพักหนึ่งมันก็จะเริ่มมีการสานสัมพันธ์แบบมั่นคงค่อยๆค่อยๆเรียนรู้กันค่อยๆก่อร่างสร้างตัวใครคบกันมานานก็เริ่มจะเหมือนแบบวางแผนว่าจะแต่งงานนู่นนี่นั่นมันมีความรักความเข้าใจนะ The World มันคิดว่าดีมากคือ1เหรียญและ The World นะก็คือค่อนข้างดี Queen ถือถ้วยเนี่ยก็คือมีความรักกันเนาะเป็นความรักที่แฮปปี้มีความสุขนะแต่ว่าช่วงนี้บางคนเนาะเฉพาะบางคนนะเปิ้ลคิดว่าอาจจะมีความห่างเหินกันอาจจะด้วยหน้าที่การงานอยู่ไกลกันเนาะยิ่งช่วงนี้ล็อกดาวน์โควิดก็ยังอยู่ถูกไหมบางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติอยู่ไกลกันยังมาเจอกันไม่ได้สักทีด้วยระยะทางคือความรักมันยังมีเนาะแต่ว่ามันอาจจะยังสานสัมพันธ์อะไรกันไม่ได้มากแล้วมันก็ยังมีระยะทางยังไม่ได้เจอกันอะไรแบบเนี้ยก็ได้มันมีไพ่สองไม้คือไพ่ของการรอคอยไพ่ระยะทางไพ่ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมีแฟนก็เหมือนโสดอะเพราะมันเป็น9เหรียญเนอะคือคุณจะต้องหาความสุขด้วยตัวเองเพราะว่ามันมีระยะเนอะแล้วพอมีระยะคุณก็มีความหวาดระแวงได้ค่ะว่าเขาไปมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้มีความนอยของคุณเองป้าไม่ได้บอกว่าเขาจะมีนะแต่ว่าด้วยความว่ามันห่างไกลกันหรือว่ามันมีความเหงาอะไรอย่างงี้เนอะคุณอาจจะระแวงว่าเขาไปมีคนอื่นไหมหรือตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็คุยกับคนโน้นคนนี้แบบเล่นๆไปในระหว่างที่รอแฟนอยู่แบบนี้ก็ได้คือทำตัวโสดๆอะนึกออกไหม9เหรียญคือเป็นไพ่ของการทำตัวโสดคนอื่นก็คิดว่าคุณโสดถึงแม้ว่าคุณจะมีคู่แล้วและถ้าเกิดคุณเป็นคนแบบหึงหวงเนาะเป็นคนที่คิดว่าแฟนมีเนี่ยไพ่ควีนถือถ้วยเป็นไพ่ของการที่น้อยใจอ่อนไหวขี้งอนอะไรแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นให้ระวังอารมณ์สำหรับคนมีคู่และไม่ได้มีปัญหาอะไรอาจจะอยู่ไกลกันหรือว่า ถึงแม้จะอยู่ใกล้กันนะ แต่ด้วยหน้าที่การงานมันอาจจะเหมือนแบบช่วงนี้ไม่ค่อยเจอกันเลย มันเหมือนแบบต่างคนต่างอยู่บ้านตัวเอง work from home อะไรอย่างงี้เนาะ ก็คุยกันผ่านออนไลน์อะไรเงี้ย ไม่ได้เจอตัวเป็นๆกัน มันก็ทำให้เหมือนมีระยะ แล้วก็มีความน้อยใจว่ามันไม่ค่อยได้เจอ ไม่ได้ค่อยได้ทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วมันก็เลยมีความแบบนอย นึกออกไหม หึงหวงแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นให้ระวังอารมณ์ เท่าที่ดูจากไพ่อะ เปิ้ลไม่ได้คิดว่าคนมีคู่นะ คุณจะมีปัญหาในเรื่องความรักแบบไปมีคนอื่นหรืออะไรแบบนี้นะสำหรับคู่คุณนะ แต่ถ้าตัวคุณเองคุณก็ต้องเหมือนแบบดูอารมณ์ตัวเองก็แล้วกันว่าโอเคฉันอย่าไปสานสัมพันธ์กับคนอื่นแบบบางทีเราเหมือนใจบางเนอะ ไปเจอคนเข้ามาแบบคุยด้วยก็ลันลาอะไรอย่างเงี้ยไป แล้วมันจะมีปัญหาในภายหลังได้ เพราะมันจะสานสัมพันธ์หลายคนมากเกินไปนะคะ ส่วนใครที่มีปัญหาจริงๆ ก็ต้องบอกว่ามันยังแก้ได้ยากอยู่เนอะ มันอาจจะยังมีระยะ มันอาจจะต้องให้เวลาในการแก้ปัญหา ซึ่งเท่าที่เปิ้ลดูแล้วเนี่ย อาจจะไม่ใช่คุณที่เป็นคนแก้ อาจจะต้องเป็นคู่ของคุณที่เป็นคนแก้ เพราะฉะนั้นมันถามว่าความสัมพันธ์ยังไปต่อได้ไหม เปิ้ลมองว่าถึงแม้ว่าเขาจะไปมีคนอื่น หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาเนื่องจากบุคคลที่3หรือรักสามเศร้า ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันยังพร้อมที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ อยู่กันด้วยความเข้าใจ แล้วก็ยังดูแบบยังอยากอยู่ มันยังมีความสุขให้กันและกันอยู่ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เต็ม10ถ้วยเนาะ แต่มันก็ยังมีความรัก ความยังอยากเป็นแบบครอบครัวกันอยู่อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นโอเค มันก็จะไม่ได้มีการเลิกราแหละ ถึงแม้ว่าทางพฤติกรรมอ่ะ มันอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันก็มีคู่ก็เหมือนไม่มีคู่ เพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไป เปิ้ลคิดว่าปัญหาเนี้ย คุณต้องปล่อยวาง คุณต้องมีความสุขด้วยตัวคุณเอง หันมารักตัวเองค่ะ ปัญหาเนี้ยให้เขาเป็นคนแก้ไป เพราะว่าเปิ้ลมองว่า ถึงแม้คุณจะทุกข์ไปนะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ เราหันกลับมาแก้ไขที่ mindset เรามอง positive มันจะช่วยให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ Romance Angel ค่ะ ขึ้นมาให้คนมีคู่ว่า this could be the one แล้วก็ heart to heart conversation เนี่ย ถ้าคนคนนี้นะ อย่างที่บอก ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกัน หรือแต่งงานกันแล้วก็ตาม แล้วมันอยู่ไกลกันเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่าหึงหวงอ่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาไปมีคนอื่นหรือเปล่า เนี่ยเขาบอกเลยคนนี้ใช่ แปลว่าเขาจะมีความซื่อสัตย์กับคุณ คุณอย่าไปหึงหวงเขาว่า หรือแบบไปเอาเรื่องอะไรไม่รู้มาแบบพัวพัน แล้วก็สร้างเรื่องขึ้นมาเองเหมือนนอย แล้วก็แบบคิดเองอะเนาะว่าเขาจะไปอะไรยังไง เพราะว่าไม่มีนะคะ แล้วถ้าเกิดใครพูดคุยกันน้อยนะ heart to heart conversation อะ เหมือนออกมาบอกว่าบางทีคุณน้อยใจไปเองแล้วคุณไม่พูดบางทีแบบไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ว่าจะอยู่ด้วยกันหรือไกลกันนะ คุณก็จะรู้สึกว่าแบบไม่บอก เขาควรจะรู้เองสิ พอมันไม่ได้พูดกันเนี่ย มันก็ทำให้มันมีความงอนความน้อยใจ และทำให้มีระยะในความสัมพันธ์ได้ ไม่ว่าจะอยู่ไกลกันหรืออยู่ใกล้กันนะ ตัวใกล้แต่ว่าใจไกลแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น heart to heart conversation ก็เลยบอกว่าคุณนะเหมือนแบบไม่ค่อยพูดกัน แล้วคุณก็เหมือนคิดเองเออเองเงี้ยซะเยอะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีนะ ที่แนะนำคือคุณอย่าไปคิดเยอะคิดมาก มีอะไรให้คุยกันตรงๆนะ ให้พูดกันตรงๆ บางทีเราคิดว่าถ้าพูดกันตรงๆเดี๋ยวทะเลาะกัน หรือว่าเราไม่พร้อมจะรับความจริง ก็ต้องบอกว่าคนคนนี้คุณไว้ใจได้ไหม ถ้าคุณรู้สึกว่าความรักนี่เป็นความรักที่คุณยังอยากไปต่อนะ ความรักมันต้องอยู่ด้วยความไว้วางใจกัน ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไว้วางใจคุณก็ให้ตัดอารมณ์ในเรื่องความหึงหวงความน้อยใจอะไรไปเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณอารมณ์อ่อนไหวได้ง่ายเนาะบางทีเราจะแบบนอยงอนขี้งอนนู่นนี่นั่นได้ง่ายๆนะเพราะฉะนั้นอยู่กันด้วยความเข้าใจค่ะ The World บอกว่ามันยังมีความรักอย่างเต็มอิ่มเนาะแล้วก็ยังเข้าอกเข้าใจกันดีอยู่นะคะโอเคจบไปแล้วสำหรับคนธาตุดินนะสำหรับช่วงวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม 64 ค่ะยังไงช่วงนี้โควิดเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นรักษาสุขภาพนะแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะแล้วก็พบกันใหม่เดือนกันยายนค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ